วันนะครับพี่น้องอายะ
วันนี้ยายลำแกเหลา
ตอนนี้กำลังล่อครับล่อ
ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักเมโลคอยนั่งพักที่เอาใจ
ทยอยเข้างานเรื่อยๆครับ
ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ถ้าตัดแฟนเจ้าแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักพง
ระบบรักษาความปลอดภัยดีครับมันนี่ สอหอเพียบเลย พวน่ะ กำลังเบิ่งลาดเล่าอยู่ข้างเทิง <laughs> โอ้ยหาตีนหาตีน <laughs> โอ้
วันนี้ยายลำแกเหลา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักเมโลคอยนั่งพักที่เอาใจ มาที่ไปการโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
คนอย่างหลายเลย
จากใจถ้าจะดูก็ออกไป
เฮ้ย ของดี <laughs> เอ้า ร้านค้ากันหลายเติบครับพี่น้อง คนนี่หลายครับ ป้าสวัสดีครับ โอ้ข้าวโพด เนี่ยฮักอ้ายไพ่เด้งดึงเด้นี่ เฮ้ยเสี่ยอามเปิดดิ เปิดตำรวจ เฮ้ยเฮ้ย ถึงขั้นเล่นปืนเลยเหรอ <laughs> เออ
อร่อยทุกเมนูคุณภาพใครก็รู้ very good very good
ได้
ใครก็ยกให้ทั้งนั้น
ตอนนี้ครับยางมารถครับพี่น้องครับ มาเอาของฝาก เสี่ยอามนะครับกำลังมาเอาของฝากจากลาวไปให้บอสโจเสี่ยนนท์พ่อการชัยกัน
ผมในคนจากงาน
นี่
ครับ
ของฝากไปฝาก
บอกว่าเพื่อสร้าง
ฝากวันโจกับฝากอิหลา
อ๋อ
จากลาว
จากลาวเนาะ import จากลาว
เสียใจ
export จากต่างประเทศ
import จากลาว
แกเด้อ
นะครับ นอนหลับเสียอิ่ม
นี่ครับพี่น้องครับคนก็เริ่มทยอยมากครับ
ของฝาก
อันนี้ทางนี้ก็เป็นหม่องจอดรถนี่ จอดรถยาวลาดซาดพุ่นน่ะไปทางพุ่นน่ะไปฮอดพู้น
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับกับกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
พุ่นน่ะเดี๋ยวผมไปส่องกล้องไปให้เบิ่งข้างในบ่แน่ใจว่าพี่น้องเห็นบ่คนเต็มเหรอ
ข้างกล่องเขียนว่า
พู้นน่ะ
รวยลุ้น10 ล้านพี่น้องฉีกเอา
อายะเลยพี่น้อง
พี่น้อง
อะไรอันเนี้ย
อายะคน ตอนนี้3 ทุ่มครึ่งครับผมคนเต็มอายะเลยข้างใน
อยู่ข้างกล่องพี่น้องครับจังหวัด
แบบบรรยากาศโคตรดีอ่ะโคตรหนาวอ่ะ feel แบบ Big Mountain นี่
และก็
ตอนนี้ถอดเสื้อแล้ว
เออไปเก็บถอดเสื้อแล้วล่าสุดอ่ะ ร้อนอ่ะ
150ครับไม่มีชีวิตเกิน
ล่าสุดร้อนแล้วอ่ะ
ตอนนี้พุทธงานก็จะเปิดให้พี่น้องนะครับไปร่วมรุ่นเล่นเกมน้ำกันเพียงแค่ท่าน add ไลน์นะครับกับที่เบอร์M150ไปที่ไหนไปที่กันไปทุกที่หลังจากนั้นร่วมรุ่นครับเล่นเกมน้ำกันนะครับโยนห่วงเมื่อนี้แจกเสื้อครับM150พร้อมกับของรางวัลมากมาย
ไปเดี๋ยวเสี่ยอาร์มเสียของฝากไปให้
เครื่องดื่ม M150
บอสโจกันละ
ชีวิตเกินร้อยพี่น้องยินดีไหมล่ะครับจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรากทำเวียกทำงานเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้านะครับเฮ็ดไทยผลหมากลากไม้ขับรถขับเรือคือกันพี่น้องครับเหนื่อยล้าครั้งใดอย่าลืมเครื่องดื่ม
โอ้พุ่นน่ะพ่อขมอดกำลังขึ้นเวทีครับ
ชีวิตเกินร้อยนี่แหละของแท้ครับพี่น้องครับ
โอ้ย พระถังซัมจั๋ง
พ่อพี่น้อง
โอ้ ไม่ อาม อาม ล้มเป็นของพี่เงาะเอ้ยสวัสดีครับพี่ยาว ล้มเป็นของพี่ยาว เสี่ยอามจะล้มไม่ได้ เออเอกลักษณ์ของพี่ยาวเนี่ย
จอ
ล้มอีกสักหน่อยกลายเป็นอันนั้นแหมกลายเป็นง่อย
เออ
เอามาพาด
เดี๋ยวอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก่อนย่างยังไงอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ บอสโจเสีย
บอสโจหายครับพี่น้อง
บอสโจหายครับพี่น้องตอนนี้ พุ่นน่ะ แอดมินน่ะพุ่นน่ะอุ้ยบาท
ทำยังไงล่ะ
ครับ
มาหาสวัสดีครับ
ครับพี่มหา
โอ้
สบายดีบ่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
รอกินลาบงัว
เออรอกินลาบงวดเด้อ สวัสดีครับพี่โย
หอมเยอะเลยเนาะ หอม
ให้ทิปเด้
สลบแล้ว
เอา
เอา
เรียบร้อย เนี่ยไปกินมาครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
ไปกินกาแฟไหม
กาแฟอะไรอ่ะ
กาแฟอร่อยดี
กาแฟชากลางลาว <laughs> เฮ้ย กาแฟเพียว
เอามาตกใจวะ บ่มีบ้านคนเลย
แม่น
มันพาขึ้นภูเขาอ่ะบอก
แต่ว่าพวกผมชินแล่นเส้นนี้ดุ
นี่
เอ้า
นี่
โอ้
โอ้ย คนมีกระแส
คนมีกระแสตอนเนี้ย <laughs> ไปแล้ว เอ้า พ่ออายิตะ
ว้า
สวัสดีครับ โอ้ ผู้บ่าวจีนน่ะ โอ้ ผู้บ่าวจีนมาแล้ว
พ่อ
คิดว่าเครื่องบินจะตกกลางทาง
ไปฮอดจีนบ่ บ่ฮอดบ่
ฮอดอยู่
โอ้ย
ไปถึงฮ่องกงอยู่
โอ้ ถึงฮ่องกงเนาะ โอ้ สุดยอด เอาเลยครับพี่ เริ่มตึงแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับ อัปเดตเท่าที่จะอัปเดตได้ จักจะถ่ายหยัง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ กะคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศหน้างานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คนมางาน โอ้ หลายคักครับพี่น้อง อายะ โอเคครับ พ่อจิตะ ผมไปกินมาแล้วว่างั้นนี่ พูดหนาๆไปแล้ว ของกินหลายอยู่เด้ จวดเลย โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ